อานิสงส์ของการปล่อยปลานั้น ก็จะทำให้ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ตัดรอนวิบากกรรมทำให้อายุขัยยืนยาว ทำให้ผิวพรรณวรรณะผ่องใสทำให้เป็นที่รักของมนุษย์เทวดาสรรพสัตว์ทั้งปวงทำให้ ภัยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโจรภัยขีภัยวัฏภัยทุกขภัยทำอันตรายชีวิตไม่ได้ ทำให้ละโลกไปแล้ว ย่อมไปสู่สุคติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่เราได้ปล่อยปลานั้นก็จะมีความสุขในทันทีเพราะว่าได้เห็นปลานั้นพ้นจากความตาย อยู่ในน้ำใสไหลเย็น การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุขเป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง ความเป็นผู้มีรูปสวยมีเสียงไพเราะ มีผิวพรรณงามมีเสื้อทรงงดงามผลทั้งหมดนี้ จะทำให้สำเร็จได้ก็ด้วยบุญ การได้เกิดในตระกูลสูงตระกูลมหาเศรษฐี อันมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องการเป็นพระอินทร์ท้าวสักกะท้าวมคาเทวะ คือเจ้าแห่งเทวดาทั้งหลาย <coughs> เป็นพระราชาแห่งเทวดาในเทวโลก ทั้งหมดนี้จะทำให้สำเร็จได้ก็ด้วยบุญ ไม่มีฟลุกไม่มีบังเอิญไม่มีเกิดขึ้นมาได้เองลอยๆแล้วแล้วแต่ เป็นผลของบุญเท่านั้น บุญทำแล้วเป็นของเรา บุญทำแล้วตัดรอนบาปได้บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญกระจัดกระแสบาป กองกำลังของบาปมี โลภโกรธหลง กองกำลังของบุญมี ทานศีลภาวนา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือกองกำลังของบาป คือโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ครอบงำใจแล้ว ก็ทำให้กระทำกรรมเป็นต้นว่า กินเหล้า ไม่รู้ว่ากินเหล้านั้น มีผลทำให้ปัญญาอ่อน มีผลทำให้ตกนรก ทำให้โดนกรอกน้ำทองแดงทำให้เป็นปัญญาอ่อนคนซื้อเหล้านั้นมีผล ทำให้ต้องไปเลี้ยงคนปัญญาอ่อน ฆ่าสัตว์ทำให้อายุสั้น ทำให้เจ็บปวดทุกข์ทรมานก่อนตาย ความไม่รู้นี้เป็นกองกำลังของฝ่ายบาป วิ่งเข้ามาหุ้มจิตใจของสรรพสัตว์ เพราะฉะนั้นความรู้ คือการเจริญภาวนาเนี่ย การฟังธรรมเนี่ยจึงเป็นกองกำลังของฝ่ายบุญ ที่สำคัญ ความโลภ ทำให้ไปลักของเขา ทำให้ไปโกหกเพื่อที่จะได้ของนั้นมาทำให้หลอกลวงเพื่อที่จะได้วัตถุสิ่งเหล่านั้นมา หรือความไม่สำรวมในการประพฤติผิดลูกเมียเขา เพราะความไม่รู้โดยความโลภแล้วความไม่รู้จึงกระทำกรรม กระทำกรรมแล้วมีผลของบาปที่แสบเผ็ดทุกข์ทรมาน ในปัจจุบันนี้ อย่างเบาบางเป็นโรคเอดส์เป็นโรคมะเร็ง เป็นกามโรคสำหรับผู้ที่ประพฤติผิดศีลข้อสาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้นะกองกำลังของฝ่ายบุญรู้ แล้วก็ขจัดกิเลส ก็ต้องขจัดด้วยบุญคือทานนั่นเอง ให้ทาน ให้มากๆเข้าความโลภก็หมด หมดไป หรือเบาบาง ไม่โกรธก็รักษาศีลนะ ไม่พูดร้ายไม่ว่าร้ายไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้ายไม่คิดร้ายใจหยุดนิ่ง เป็นศีลที่บริสุทธิ์ เจริญภาวนาทำใจให้หยุดนิ่งเข้าถึง พระธรรมกาย รู้แจ้งเห็นแจ้งเป็นปัญญา กำลังของโลภโกรธหลงของบาปนั้น ย่ำยีได้ยาก จึงพ้นจากภัย ด้วยบุญนะบุญเนี่ย เพราะบุญนี่แหละสำคัญมากที่เราจะต้องทำคือทาน ที่เราจะต้องทำคือศีลที่เราจะต้องทำคือภาวนาเป็นเพราะไม่รู้ case study วันนี้ไม่รู้ พ่อเป็น เส้นโลหิตในสมองแตกตายเพราะ วิบากกรรมฆ่าสัตว์ วิบากกรรมฆ่าสัตว์ในอดีตและก็ปัจจุบัน วิบากกรรมนี้แล้วก็ดื่มสุราปัจจุบัน เส้นโลหิตในสมองแตกตายแล้วไปยมโลกถูกกรอกน้ำทองแดง ที่ไม่ไปมหานรกเพราะ <coughs> ได้เลิกได้เลิกก่อน ได้เลิกมาก่อนหน้านี้นาน แล้วก็บุญที่ทำตามประเพณี ช่วยเอาไว้ทำให้ไม่ต้องไปสู่ ยมโลก ส่วนแฟนของเจ้าของเคสนั้นสามี ชอบกินพริกตั้งแต่หนุ่มๆตอนหนุ่มๆชอบกินพริกเพราะวิบากกรรมอะไร เพราะเลี้ยงนกไว้ ประเภทนกแก้วนกขุนทองในการก่อน อยากให้มันพูดเก่ง ก็เลยให้มันกินพริกมากๆ วิบากกรรมนั้นจึงทำให้ต้องมากินพริก ทำยังไงได้อย่างนั้นจริงๆน่ากลัวมากกว่าไม่รู้นี่ แล้วที่ตกน้ำ เกือบตายสองครั้งเพราะในชาติอีกชาติหนึ่ง เลี้ยงนกไว้เช่นเดียวกัน อยากจะให้มันอาบน้ำ ก็เลยเอามาลงไปในน้ำทั้งกรง มันเกือบตาย มันเกือบตายด้วยวิบากกรรมนั้นทำให้ตัวเองต้องเกือบจมน้ำตาย ที่มีคนมาช่วยไว้ก็เพราะว่าบุญในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นบาปไม่ควรทำเราควรรู้การฟังธรรมเนี่ยเป็นบุญ เราจะได้รู้ว่า คุณและโทษ ของบุญและบาปเป็นอย่างไร แล้วก็รีบทำบุญ มีทานศีลภาวนาเป็นต้น เพื่อกำจัดกองกำลังของฝ่ายบาปคือโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นอาวุธร้ายเป็นกองกำลังของเขาที่จะทำลายโลก ทำให้หวงแหนทำให้ตระหนี่ ทำให้ไม่ยอมให้ทาน โกรธ ทำให้หงุดหงิด มืดมนพุ่งพล่านเดือดดาลเร่าร้อน หลง ไม่รู้ก็ทำกรรม โลภโกรธหลงนี้เป็นกองกำลังของเขาจะกำจัดได้ก็ต้องด้วยทาน ศีลภาวนาซึ่งเป็นบุญ นั้นเราจึงวันวันหนึ่ง ควรจะรีบกำจัดสิ่งที่น่ากลัว คือโลภโกรธหลง ทำให้หวงแหนทำให้ไม่ยอมให้ทานโจร ไม่ให้ทานก็จนไม่มีสมบัติไปอยู่ตาม ใต้สะพานบ้าง ไปอยู่ตามแพบ้าง โดนเขาไล่ที่บ้าง ไม่มีจะกินบ้างต้องไปเป็นขอทาน เมื่อไม่ให้ทานแล้วไม่มีสมบัติก็จะต้องไปฆ่าสัตว์บ้างไปลักทรัพย์บ้าง ไปโกหกหลอกลวงเขาบ้างต้องไปรับจ้างประพฤติผิดในกามบ้าง เป็นมือปืนบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องไปทำบาปอีก เพราะฉะนั้นความโลภเนี่ยร้ายกาจนัก ความโลภความโลภทำให้ตระหนี่หวงแหนเนี่ยร้ายกาจนัก มีผลอีกมากมายเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาเรียนรู้เข้าใจและ ขจัดความโลภนี้ความหมองเนี่ยทำทานทุกวันทีเดียวใส่บาตรถวายพระทหาร ให้ทานเต็มที่ให้อภัยทานปล่อยนกปล่อยปลาให้ธรรมทานแจกหนังสือธรรมะติดตั้งจานดาวธรรมชวนคนเข้าวัดฟังธรรมให้ที่ปฏิบัติธรรมให้ที่ฟังธรรมอย่างดี เพื่อทำลายความโลภความโกรธความหลงซึ่งเป็นตัวร้ายที่สุดให้เราทำกรรมแล้วไปรับผลของกรรมยาวนาน ถ้าไม่มี case study ของหลวงพ่อนี่ เราก็จะไม่รู้เรื่องราวในยุคนี้จะมีเพียงแค่ในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าตรัสในส่วนของธรรมบทเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายได้หมั่น ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็ขอแจ้งข่าวพรุ่งนี้ วันนี้ก็จะมี วันเสาร์ปล่อยโค ถึงสี่ตัว เพราะนั้นก็ให้แจ้งข่าว นี้ด้วยปล่อยปลา <coughs> อีกหลายร้อยกิโลกรัม ให้เราแจ้งข่าวแล้วก็ชักชวนกันมาเยอะๆ เป็นกำลังเป็นพลังมากๆจะได้แผ่บุญไปยังบุคคลที่เราล่วงเกิน ได้มีพลัง เราจะได้พ้นจากวิบากกรรมเจ็บป่วยทุกข์ทรมานตั้งใจให้ดีอาราธนามหาปุจนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง อาราธนามหาปุจนียาจารย์ช่วยกรุณาคุณบุญให้ลูกหลานด้วย